สวัสดีครับกระผมสิบเอกธนพลคงอิวครับหรือว่าหมู่ไม้มาแล้วครับ อี พี ที่สองของรายการมทบสามสิบเก้าสัญจรวันนี้อาสาพาทุกท่านไปชมกิจกรรมของพวกเราชาวมทบสามสิบเก้าวันนี้ร่วมกับเซ็นทรัลกรุ๊ปจากสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครครับไปในภารกิจสายใยสร้างไออุ่นครั้งที่ ยี่สิบแปด โอ้โหครั้งที่ ยี่สิบแปด ต้องสุดยอดแน่นอนแล้วครับปีนี้จัดขึ้นที่อำเภอวัดโบสถ์เดี๋ยวเราไปเดินทางออกเดินทางไปที่คันโช้งพิทยาคมอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกพร้อมแล้วไปกับพวกเราเลยครับ สร้างพุทธชินราศักดิ์สิทธิ์คู่ ทักทายท่านได้ครับแนะนำตัวให้ท่านได้รู้จักเราหน่อย เราจะเดินเท้าเราลงไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อยู่เป็นแฟชั่นของคันโช้งพิทยา หนึ่งชิ้นอย่างน้อยๆได้กินสองชิ้นแน่นอน ใจเย็นใจเย็น
ก็ขอขอบคุณนะคะพี่ทหารที่นำดนตรีมาเล่นค่ะแล้วก็จัดกิจกรรมให้พวกเราในวันนี้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเซ็นทรัลกรุ๊ปนะคะที่นำผ้าห่มเสื้อกันหนาวแล้วก็ขนมค่ะมาให้
เย้ ปรบมือดังๆแทนคำขอบคุณครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเดินทางมาถึงแล้วเราก็จะจะใช้ดนตรีประกอบเกมนี้ด้วยนะครับดนตรีหยุดเมื่อไหร่ลูกโป่งอยู่ที่ใคร อย่าส่งให้คุณลุงคุณป้านะครับเดี๋ยวเขาเต้นไม่ไหว ส่งเลย หมดแล้ว อ่าหยิบลูกโป่งลูกโป่งห้ามร่วงพื้นอ่าห้าคนลุกขึ้นยืน ทุกท่านครับเราจบกิจกรรมที่โรงเรียนคันโช้งพิทยาคมไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เดินทางเดินเท้ามาที่อีกสามหลังคาเรือนซึ่งเขาพลาดโอกาสในการร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนครับตอนนี้ด้วยความห่วงใยจากเซ็นทรัลกรุ๊ปและกองทัพบกครับมามอบผ้าห่มกันหนาวเสื้อกันหนาวแล้วก็เครื่องของอุปโภคบริโภคถึงบ้านพร้อมแล้วไปชมภาพบรรยากาศเลยครับไปครับ
เซ็นทรัลมาเป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ้ โอ้ไม่
ค่ะ
ดีใจ
ดีใจดี
คือโน้มไปแบบมันเป็นวงยาวอะค่ะ รักพี่เขาไข่
ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตเรามันก็มีบ้างอะเนาะเรายังอยู่ได้ค่ะ
อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้
ทุกท่านครับวันนี้โครงการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของพี่ๆเซ็นทรัลกรุ๊ปว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับปีนี้ที่มทบสามเก้าพาทุกท่านมาทำกิจกรรมที่วัดโบสถ์ของเราครับ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีอะค่ะ แล้วเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคม แล้วก็พยุงกันไว้เนาะเราเป็นคนไทยด้วยกัน แล้วก็เซ็นทรัลกรุ๊ปอะค่ะทุกคนทุกแล้วก็ทุกคนในเครือด้วยนะคะ ก็อยากเป็นกำลังหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคม แล้วก็พัฒนาไปนะคะ ให้กับคนทุกรุ่นทุกวัยนะคะ ได้มีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองถัดต่อไปนะคะ แล้วก็เราก็ยังจะทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้า คนช่วยเราไม่ท้อนะคะ คนทำก็ไม่ท้อเหมือนกัน แล้วเราจะไปด้วยกันวันปีนี้ยินดีมากค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับ ปีนี้ปีที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ปีหน้าพบกันใหม่ในปีที่ ยี่สิบเก้า เราจะพาทุกท่านไปสัญจรที่อำเภอท้องถิ่นไหน ติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ปีที่ ยี่สิบเก้า วันนี้ลาทุกท่านไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ เย้ ชูขึ้นสูงๆครับ